แซลลี่คายัคหนึ่งใน Ranger ปกติของตัวเกมในช่วงฤดูร้อนที่ให้ status มาสูงเทียบเท่ากับ Ranger คู่เทพโคลาโบ มันจะยืนถึกยืนทนใช้งานได้ดีขนาดไหน สวัสดีครับมาพบผม Macronoz Channel เช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ID เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น MVIP ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ต เพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง 70 บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่จะช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม LINE Rangers ปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือเกมอื่นๆอีกมากมายยกตัวอย่างเช่น Roblox เป็นต้น สามารถจัดกันได้ที่ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับหลังเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเนี่ยเราได้ทำการรีวิว Ranger ไปแล้ว 1 ตัวโดยเฉพาะเจ้าแสงมืดอย่างรอนแสงนั่นเองเนาะในวันนี้ผมถึงตาของ Ranger ตัวปกติกันบ้างนะผมอย่างเจ้าแซลลี่คายักกันก่อนตัวแรกครับผม Ranger สายพลังธาตุน้ำตัวนี้ตัวปกติของตัวเกมจะใช้งานได้หรือเปล่านั่นเองในครั้งนี้ผมเพราะอะไรรู้ไหม status เขาให้มาสูงมากๆครับผมพลังโจมตีครับให้มาถึง1 ล้าน 2นะเมื่อเทียบกับกินโทคิที่เป็นคู่เทพโคโรโบในร่าง Hyper Max ที่ให้มาล้าน 4นี่เรียกว่าใกล้เคียงอยู่เหมือนกันรวมกระทั่งถึงพลังชีวิตครับผมสายพลังเหมือนกันแท้ๆให้มาสูงเกือบ 12 ล้านครับผมซึ่งกินโตคินี่ให้มาอยู่ที่ 12 ล้านกว่าๆแทบจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนั่นเองครับเรียกได้ว่าให้ status มาสูงมากๆเนอะเหมือนกับสมัยเจ้าเซนชินะครับที่เป็น Ranger คู่รองในโคโรโบดันเจียนเมชินั่นเองนะผมอันนี้ก็เป็น Ranger บทที่ใกล้เคียงกับคู่เทพโคราโบนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นครับความเร็วในการโจมตีผมให้มาอยู่ที่ 185 ถือว่าตีค่อนข้างเร็วความเร็วการที่ 110 ก็เร็วปกติปานกลางใช้ได้ระยะยืน 55 จุด แล้วก็อัตราการใช้ skill 2 skill เท่ากัน 30% ครับผม cooldown skill ที่ 1 อยู่ที่ 12 วิและ cooldown skill ที่ 2 อยู่ที่ 9 วิตามปกติของตัวเกมไม่มีการลด cooldown ให้แต่อย่างใดหลบ skill ไม่ให้ติดตัวมาเลยสำหรับสายพลังครับผมแม่นยำ skill ในร่าง hyper ติดตัวอยู่แล้ว 20%ต้าน skill สำหรับสายพลัง 30% ติดตัวและ cooldown Ranger 6.5 วิและราธา Ranger ครับ 1,590 ครับผมและ skill ของเขาครับมาดูกันดีกว่า skill ที่ 1 ครับผมฝึกฝนร่างกายอย่างเข้มข้นเป็นการถือไม้กล้องเซลฟี่ออกมาเซลฟี่ตัวเองขณะขี่เรือคายักนะครับผมเป็นการ buff ต้าน skill 30% แล้วก็ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องหรือ damage พิษแล้วก็พร้อมกับ buff heal เลือดอีก 40% นั่นเองนะครับผมทุกๆ 1 วิเป็นระยะเวลา 7 วินาที และ skill ที่2ครับผมเป็น skill damage ความเร็ว 2 เท่าผมเขาจะเอาใบพายเนี่ยไล่ทุบหัวฝ่ายตรงข้ามทำ damage 36 เท่าพร้อมกับ debuff ลดหลบหลีกศัตรู 50% และลดหลบ skill อีก 50% เป็นระยะเวลา 7 วินาที พร้อมกับความสามารถ hyper อย่างออกปฏิบัติการลอบสังหารเหมือนกับม็อบไซโค 100 นั่นเองครับผมโอกาสการติดใน Guild War อยู่ที่ 30% ส่วน PVP จะมากกว่านิดนึงครับผมอยู่ที่ 35% นั่นเองเนาะมันไม่ใช่ออกปฏิบัติการ plus แต่อย่างใดทำให้โอกาสการติดยังไม่สูงกว่า 50% นั่นเองนะครับผมโอกาสการติดของมันจะเริ่มหลังต่อสู้ไว้ใน PVP ไปแล้ว 5 วินาทีผมก็จะสามารถเริ่มการติดความสามารถนี้ได้เมื่อเราปล่อยเจ้าตัวนี้ออกจากหน้าป้อมนั่นเองนะผมและความสามารถมันจะไม่สามารถใช้ติดกันได้นะผมมันต้องเว้นระยะเวลา cooldown อย่างน้อย 3 วินาทีนั่นเอง ส่วนความสามารถ 9 ดาวครับผมมีให้เลือก 3 อย่างครับการหยุดเวลาแล้วก็พรีชีพ 2 และสุดท้ายต่อต้านลำนำเย้ายวนนั่นเองครับผมก็ที่ที่สุดคงเป็นการหยุดเวลา 5 วิเนาะส่วนอันนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับเอามา combo กับออกปฏิบัติการพลีชีพนี้เรียกได้ว่าปล่อยออกมาก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ ตายไปแล้วก็ยังฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้อีกโอกาสการติดค่อนข้างที่จะสูงเลยสำหรับพีชีพ 2 นั่นเองเนาะโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มครับผมชิ้นที่ 1 กระบองดินวานครับพลังโจมตีรวมลด cooldown โจมตีโดนแน่นอนของ skill แล้วก็ลด cooldown option ที่ 4 ช่องกลางครับผงยังหน้าร้อนพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่และ option 4 เลือกต้าน skill ปิดท้ายด้วยประดับของต้นคริสต์มาสครับหลบ skill ต้าน skill และลดแร่ option 4 เลือกลดแร่นั่นเองเนาะทำให้ status ณตอนนี้ผมเป็นหลบ 100 ต้านทะลุ 100 ลด cooldown 2 จุดลดแร่อีก 3 จุดนั่นเองนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสายพลังควรจะต้องใส่ต้านให้เกิน 100 เข้าไว้ หลบ skill ถ้าเกียร์ไม่พอเนี่ยใส่เพียงแค่ครึ่งเดียวโอเค ยอมรับได้อยู่นั่นเองนะครับผมแต่ต้าน skill ขาดไม่ได้ครับไม่ถึง100ไม่ได้เด็ดขาดมันจะบางเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมหากใครไม่มีเกียร์ดีๆแบบนี้ครับก็ใส่เกียร์บ้านๆก็ได้ค้อนรองเท้ากระเป๋าเกียร์ฟรีก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะแต่มีข้อแม้นะเกียร์รองเท้าในช่องกลางที่ต้องใส่เนี่ยค่าต้าน skill ครับควรจะมีค่าเกิน 65% เมื่อเราอัพเกียร์เต็มนั่นเองผมมันจะทำให้บวกกับ30 แล้วเกิน 95% ขึ้นไปและเหมาะกับการใช้งานสำหรับสายพลังนั่นเองผมดังนั้นแล้วครับผมเดี๋ยวไปลองเล่นใน stage หลักเลยดีกว่าจะใช้งานคร่าวๆเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับมากันที่ด่านแรกก่อนเลยครับสำหรับ 396 กับเจ้าบอลนกนะครับดูกันหน่อยซิว่าจะเป็นอย่างไรครับผมปล่อยไปเลยแร่144 และตัวเล็กน่ารักเหลือเกินว่ะเซลลี่ตัวชนนี่คือไม่ได้เห็นนานแล้วครับที่ตัวเล็กขนาดนี้เพราะว่า prop ไม่มันเล็กมากนะครับสำหรับใบพายนะทุกทีนี่มันจะมี prop อะไรใหญ่ๆนะเหมือนเซลลี่นาฬิกาปู่เนี่ยนาฬิกาเบลเริ่มเลยเซลลี่ตัวกระจึ๋งหนึ่งนะครับและนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหฟาดคืนไปแล้วครับผมเมื่อกี้นี่บอสนี่ตีพลาดรัวๆแล้ว skill buff ติดหัวค่อนข้างช้าด้วยนะครับก็ฟาดกันไปดูซิบอลนกจะตีไม่พลาดบ้างหรือเปล่าโอ้โหยังตีไม่โดนเลยนะบอลนกเหมือนเมื่อกี้ตีโดนทีหนึ่งหรือเปล่ายังไงเอ่ยโอเคยังพลาดอยู่โนเมื่อกี้ไม่ขึ้นพลาดตอนที่กำลังออก skill แสดงว่าน่าจะตีโดนอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ตายไม่สะดุ้งสะเทือนเนาะเพราะมันมี buff heal เลือดนั่นเองนะครับและตีโดนเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยนะก็โอเคนะครับหลบ skill พอใช้ได้ไม่ได้แย่แต่อย่างใด skill damage ก็ไม่แรงอะไรมากนะครับสายพลังอย่าไปหวังพึ่ง damage จากมันมากมายถัดมาผมด่านที่ 408 ครับมา test ความแม่นของเจ้าแซลลี่คายักกันหน่อยว่าเอาใบพายตบเนี่ยมันตีได้สักกี่ตัวกันเชียวใน 1 ครั้งของ skill นะครับมาให้ตัวเขียวเดินมากันนิดนึงนะผมปล่อยไปเลยแซลลี่ไม่มีการ buff หน้าป้อมแต่อย่างใดครับพายเข้าตำแหน่งชิดหน้าทันทียืน 55 จุดนั่นเองนะครับและยังไงไม่ออก skill นั้นเราพายตัวถัดมาออกมาเลยมาแล้วครับผมกระโดดตบไป 3-4 ตัวโอ้ถือว่าแม่นยำอยู่พอสมควรนะครับผมเรื่องหลบ skill อาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับเรนเจอร์แสงมืดหรือตัวโคโรโบนะแต่ว่าผมว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วล่ะสำหรับตัวปกติเนาะและถัดมาผมมา test ที่ด่าน 444 ว่ามันจะถึกทนสักแค่ไหนกันเชียวเนาะรอบแรกนี้ขอแค่โตมันเพียวๆก่อนละกันนะผมเดี๋ยวรอบที่ 2 เราจะเอาของเพิ่มเติมมาช่วยมันนิดนึงนะดูตัวแรกตัวก่อนแล้วกันสัก 3 ตัวพออ่ะนะดูไปโดนด่าน 444 บอสทั้งแหลบกระทืบนี่โอ้มีตายอยู่นะและไอ้นี่คืออะไรเนี่ยติด bug เหรออ๋อโดน stun เหรอโอเคนะโอ้โหยืนนิ่งไม่มีอะไรอยู่บนหัวนี่ดูยากนะครับผมไม่รู้ว่าโดน stun ยังไงโอ้โดนกระทืบขนาดนี้นี่ตายยากอยู่นะเพราะว่าพวกนี้มันตีปกติเป็นส่วนใหญ่เนาะ skill นี่น่าจะมีแค่บอสกับ ranger บางตัวนั้นที่ออก skill และมันขึ้นพานผมส่วนใหญ่ก็จะตีปกติเป็นหลักนะครับพอตีปกตินี่มันก็หลบหลีกไม่มีไงเราไม่ได้ใส่มานะครับก็จะบางๆหน่อยและบางคนนี่อาจจะเห็นว่าโอ้โหพี่ตัวนี้มันก็ไม่ได้ถึกจ๋าอะไรขนาดนั้นนี่อ้าวเราอย่าลืมนะครับว่าตัวมันเนี่ยเมื่อกี้skill buff แล้วไม่มี buff เกาะเลือดนั่นเองฉะนั้นแล้วเราจะเอานาฬิกาปู่มาช่วยเสริมดูซิว่าเฮ้ยถ้ามันได้ buff เกาะเลือดเนี่ยมันจะยืนถึกทนได้มากขึ้นอย่างชัดเจนหรือเปล่านั่นเองครับผมกับด่านเดิมครับ 444 ปล่อยไปเซลลี่ในกระบอกคู่กับแซลลี่คายัคครับผมพายอย่างรวดเร็ววิ่งไปกินพื้นที่ได้ดีจัดๆนะนาฬิกาปู่ผมไม่ได้ใส่เกียร์อะไรเลยนะครับดังนั้นเอามา buff วิ่งอย่างเดียวเนาะแล้วก็ buff เกาะเลือดนะครับดูซิจะตายง่ายไหมพอได้ buff เกาะเลือดเพราะตัวมันเองมีฮิวเลือดด้วยนะครับนี่ครับผมตีมาฟาดไปใบพายโอ้โหติดเยอะเลยนะครับผมถือว่าแม่นพอสมควรแล้วยังไงดี ยังไงครับไม่ตายเลยนะดูดิได้ฮิวเลือดจากตัวมันเองนะผมได้ฮิวเลือดจากนาฬิกาปู่ได้เกาะเลือดจากนาฬิกาปู่ยืนกันทั้งวันถึกกว่าเมื่อกี้แบบเห็นได้ชัดเจนมากพอนาฬิกาปู่หายไปคือบางเฉียบทันทีเนาะพอ buff หายนะครับเรียกได้ว่าต่างเลยนะต่างกับเมื่อกี้แบบผิดหูผิดตานะผมเรียกได้ว่าใช้งานได้ดีเลยแต่ต้องมีคู่หูสักนิดนึงเพื่อ buff เกาะเลือดซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองตี PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าไหมครับผมตอนนี้อยู่ลีก Master 3กำลังจะก้าวขึ้นสู่ Master 2นั่นเองครับผมและทีมที่1ครับผมต้นสัปดาห์บอกได้เลยว่าเจอตึงแน่นอนครับสำหรับลีกสูงระดับนี้ครับผมป่ะเราเอาทีมที่2ครับจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วผมเอากินโทคิใส่เพิ่มเติมไปด้วยเนาะเพราะมันมี buff เกาะเลือดนั่นเองเนาะและที่เหลือก็เป็นตัว meta ตามปกติแล้วเอาเจ้าเซลลี่มาเสริมลงไปด้วยนั่นเองไหนดูซิว่าถ้าเล่นแบบของจริงเนี่ยที่เจอแต่ตัว meta เนี่ยจะรอดหรือเปล่าครับผมปา let's go ปล่อยตัวกันไปก่อน 1 ชุดครับผมจากนั้นตามด้วยคายักเอาคูณ2ออกนะผมเดี๋ยวเร็วเกินดูไม่ทันนะนี่ครับผมยังยืนอยู่รอดได้ในท่ามกลางฝูงชนนะโอ้เอาเรื่องจัดเมื่อกี้นี้โดนตัวของไก่ทองปลาหอกรัวๆยังนิ่งยังเฉยนะและยังไงดีครับจังหวะนี้คายักยังยืน stun อยู่เหมือนจะโดนสถานะง่ายเป็นพิเศษนะเมื่อกี้ด่านเสียหลักที่เราทดสอบกันก็ยืนนิ่งกันบ่อยนะครับเอาแล้วยังไงดีจังหวะนี้เราสร้างกลุ่มกันหน้าบ้านนะผมเห็นกองกันหน้าบ้านอย่างนี้ไม่ได้เสียเปรียบแต่อย่างใดแล้วฝั่งตรงข้ามหายเกลี้ยงแล้วครับผมยันหน้าบ้านนี่แหละ meta ยืนไกลครับผมนะก็เสียดายนึงนะครับ meta นี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าซารี่ตัวนี้นิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อกี้มันไม่ buff หน้าป้อมใช่ไหมครับผมแล้วก็สามารถวิ่งไปยัดหน้าบ้านเขาได้ค่อนข้างเร็วมากๆเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไวนั่นเองเนาะถ้าหากเป็น meta ที่แบบยัดหน้าป้อมนะผมบอกได้เลยว่าซารี่ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ถูกใช้พอๆกับเรายมทูตนั่นเองนะผมเอามาแบบว่าวิ่งกินที่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทีมตามหลังไปแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไง meta ยืนไกลเน้นตัวยืนข้างหลังเป็นหลักนะผมเอาตัววิ่งเร็วๆเนี่ยออกไปให้ได้มากที่สุดครับผมเหลือให้มันใช้น้อยที่สุดครับผมตอนนี้ก็น่าจะเหลือใช้เพียงแค่ตัวชน1ตัวนั้นยกตัวอย่างเช่นตัวของกินโทคินะครับหรือว่าเป็นตัวของอาควาก็ตามแต่และอีกหลายตัวแค่ตัวเดียวเนาะ 2-3 ตัวนี่ใช้น้อยลงนะครับและเราแพ้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยมัวแต่อธิบายนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแพ้เฉยเอาไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าเราเห็นเจ้าแซลลี่คายักกันแล้วนะว่าค่อนข้างที่จะยืนถึกยืนทนพอสมควรเวลาเล่นเป็นทีมตาถัดมาครับผมเจอตึงอีกแล้วนะขอตีทดสอบหน่อยละกันไป Let's go ครับผมมา ลองดูซิแก้มือหน่อยครับเจ้าแซลลี่คายักนะให้เขาเห็นหน่อยว่าเราเนี่ยถึกทนช่วยทีมได้เป็นอย่างดีปล่อยไปเลย auto ด้วยนะไป Let's go ครับยังไงดีคายักนี่ออก skill buff heal เรียบร้อยครับผมวิ่งไปวิ่งไปลูก ตัว stun อีกแล้วนะ stun บ่อยนะครับแล้วปัจจุบันนี้คือบอกได้เลยว่าโคนี่สล็อตบานตะไทยนะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าโอกาสได้เล่นยากอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเรื่องความเร็วความถึงนี่เราต้องยอมรับมันจริงๆว่ะดูดิมาเติมทีมเร็วจัดๆนะครับผมแล้วก็โอ้ไม่ตายด้วยเอาว่ะนิ่งนิ่งโดน stun เฉยๆนะครับยังไม่ตายยังเฉยยังอยู่กันครบครันเวลามี buff ก่อนเรื่องที่ดีจริงๆนะโอ้โหยิงกันทั้งวันนะครับดูดิมาเป็นฝูงมาเป็นกองทัพถึงก็ต้องหยุดเวลา5วิค้างเอาไว้เลยครับผมปล่อยเร็วจนเกินไปเพราะมี buff ประจำเดือนช่วยนั่นเองและเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราไม่ประมาทนะครับตั้งใจเล่นเมื่อกี้นี้นะชนะเลยนะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตา ดูดีไม่แย่ไม่แย่นะค่อยมีภาษีการใช้งานหน่อยนะครับโอเคขึ้นมาซะ2เรียบร้อยขออีกสักตาละกันวะนะเอาตึงๆอย่างนี้แหละทีม meta เลยนะครับมีอควาด้วยไปหยุดเวลา5วิครับผมเหมือนเดิมครับผมปล่อยไปเลยไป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  คายักปล่อยไป auto เลยละกัน มาครับผมไหนดูซิ คายักยืน stun อีกแล้วนะครับผมโอ้โหตัวสถานะง่ายจัดๆนึกว่าตัวของมายากลมาเองนะยืนกันทั้งวันนะจังหวะนี้ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นมาละโอ้โหยืนอย่างเดียวอูฝั่งตรงข้ามนี่มันตึงว่ะแช่แข็งหน่อยไหมลูกฆ่าหน่อยลูก ฆ่าหน่อยลดจำนวนไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่ไหวเอานะเพราะว่าหยุดเวลา5วินี่มันลดจำนวนฝั่งเราค่อนข้างรวดเร็วทันใจนะครับกดอมตะไปก่อน นะและจากนั้นพายุไหมคงไม่ต้องละมั้งอ่ะให้เขาแสดงฝีมือกันหน่อยคายักครับผมโอ้ไม่โดน stun ด้วยอ้าวโดนอยู่ดี <laughs> นะกำลังจะชมเลยนึกว่าบางตัวหลบได้นะครับเพราะว่าคุณกินนี่โดนทั้งแผงเลยนะเมื่อกี้นี้แล้วยังไงดีครับจังหวะนี้ยัดถึงหน้าบ้านแล้วน่าจะ GG เลยหรือเปล่าเอ่ยคายักเพิ่งหาย stun และโดนยังนะครับผมนึกว่าโดน stun อีกแล้วนะ buff ไปก่อนและเข้าตำแหน่งครับผมได้ตีป้าป้าป้าและเรียบร้อยครับผมเหมือนทีมจะเป็นตัวแบกซะมากกว่านะคายักนี่เอามาแบบว่าของประดับตกแต่งทีมนะครับดูไม่ค่อยได้ช่วยอะไรแต่เราจะเห็นได้ชัดนะครับมันยืนถึกยืนทนช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเนาะแม้จะโดน stun ง่ายไปหน่อยบทสรุปการใช้งานเจ้าซาลี่คายักนะผม Ranger ตัวเล็กตัวน้อยที่ด้านเป็นสายพลังเป็น Ranger ที่มี status ค่อนข้างที่จะสูงนะครับสามารถยืนถึกยืนทนได้ดีระดับหนึ่งเมื่อมี Ranger คู่หูอีกสักหนึ่งตัวสำหรับสายพลังที่มี buff เกาะเลือดนั่นเองนะผมถ้ามี buff อย่างอื่นด้วยก็จะดีมากๆเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าเอามาใช้คู่ buff วิ่งไว meta นี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่อย่างที่อธิบายกันไปเพราะเป็น meta ยืนไกลนั่นเองเนาะถ้าเป็น meta ยัดหน้าป้อมเนี่ยตัวนี้อาจจะถูกใช้แทนตัวบาวยมทูตวิ่งไปกินที่ได้เป็นอย่างดีแล้วแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ครับผมก็ต้องรอ meta แบบนั้นมันวนกลับมาตัวนี้ก็อาจจะได้รับเลือกแต่ป่านนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะโดน nerf อะไรกันตามกาลระยะเวลาและรอตัวใหม่ใช้งานจะดีมากกว่านั่นเองครับผมณตอนนี้ถ้าใครเพิ่งสร้าง ID ใหม่ๆไม่มีตัวชนใช้ตัวนี้เปิดได้มาติดแถมมาก็สามารถปั้นชั่วคราวมาใช้งานได้แต่ต้องเป็น ID ที่มีกบดำเหลือเฟือนะครับผมถ้าเป็น ID ที่กบดำยังไม่เพียงพอใช้เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะหยิบจับมาใช้เพียงแค่140ลองเล่นลองใช้งานไปก่อนนั่นเองเพราะว่า buff อะไรก็ทั่วๆไปหาได้จาก Ranger ตัวอื่น skill อะไรก็ไม่มีทะลุมาตามี debuff ไปนี่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยดีเดอะไรสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะอ้อเกือบลืมไปเดี๋ยวลองมาเล่น guild raid กันหน่อยไหมครับว่าหลบ skill debuff เนี่ยมันจะติดหัวฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านั่นเองครับผมมาลองดูกันดีกว่าเราใส่ไว้เรียบร้อยครับสำหรับแซลลี่คายะคูณ2ออกนิดนึงเนาะเดี๋ยวเร็วเกินไปเนี่ยสัญลักษณ์มันเป็นรูปใบพายนะผมจะติดหัวบอสได้หรือเปล่าเอ่ยเหมือนจะไม่ติดนะไม่เป็นไร อันนี้ติดรูปอะไรเอ่ยติดรูปอะไรเอ่ยบนหัวบอสตอนนี้ รูปของไอ้นี่หรือเปล่าเจ้าแมวเหมียวหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับโอ้โหเรียบร้อยไม่น่าจะใช่รูปใบพายแต่อย่างใดเนาะแตกนะครับผมเจอตัวของเจสสิก้าน้ำนะไม่ไหวนะผมตัวนั้นตัวบั๊กอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าซารี่ขยักเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย